สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวดวงสุรีนนท์ศรีภักดี ห้อง6/2เลขที่ 13 มาจากโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลยนะคะ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบPAT1 ปี 52 ข้อที่ 41 ค่ะ โจทย์นะคะบอกว่าโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งมีนักเรียน 80 คน โดยการแจกแจงของอายุนักเรียนเป็นดังตารางค่ะ ถ้าค่าเฉลี่ยของอายุนักเรียนมีค่าเท่ากับ 4.5 ปี แล้วส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ยของอายุนักเรียนมีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ ข้อ 1 5/16 ค่ะ ข้อ 2 7/16 ข้อ 3 9/16 แล้วก็ข้อ 4 11/16 ค่ะ เราก็จะหาค่าของ A กับ B ก่อนนะคะ โดยการที่เขาเนี่ยกำหนดนักเรียนทั้งหมด 80 คนค่ะ แล้วก็จะเอาจำนวนนักเรียนทั้งหมดเนี่ยมาบวกกัน แล้วก็เท่ากับ 80 ค่ะ จะได้ A บวก B เท่ากับ 30 นะคะ ข้อนี้จะใช้สูตร MD เท่ากับ ซิกมา xi ลบ x bar ส่วนด้วย n ค่ะ โดย x bar นะคะ เขากำหนดค่ามาเป็น 4.5 ค่ะ แล้วก็แทนค่าลงไปเลย จากนั้นเนี่ยก็หาว่า x bar นะคะห่างจากข้อมูลแต่ละตัวเท่าไหร่ค่ะ โดยการที่เอา x bar นะคะลบกับ 3.5 4 4.5 ค่ะ ก็จะได้ค่าออกมาตามนี้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอาระยะห่างของ x bar กับข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมาบวกกันแล้วก็หารด้วย n ค่ะ แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาไปคูณ แต่ก่อนอื่นเราต้องเอาระยะห่างแต่ละตัวที่ได้มานะคะ มาคูณกับจำนวนนักเรียนของแต่ละอายุที่โจทย์กำหนดให้นะคะ 1 คูณ a ก็จะได้ a ค่ะ 0.5 คูณ 15 ได้ 7.5 ค่ะ 0 คูณ 10 ได้ 0 ค่ะ 0.5 คูณ 20 ได้ 10 ค่ะ แล้วก็ 1 คูณ b ได้ b ค่ะ 1.5 คูณ 5 ได้ 7.5 ค่ะ จากนั้นเราก็เอา ค่าที่เราได้นะคะมาบวกกันส่วนด้วย 80 ค่ะ จะได้ a บวก b บวก 25 ส่วน 80 นะคะ a บวก b เนี่ยเราหาค่าออกมาได้แล้วก็คือ 30 ค่ะ แล้วก็เอามาแทนในสูตรเลย จากนั้นก็ ตัดทอนสมการนะคะ ก็จะได้เป็น 11 ส่วน 16 ค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ 4 ค่ะ